ผู้การนนทบุรีสั่งเด้งแล้วร้อยตำรวจโทป้อมจราจรแยกพงเพชรคลิปว่อนให้วางเงินไว้บนโต๊ะแล้วคืนใบขับขี่ไร้ใบเสร็จค่าปรับเจ้าตัวลั่นไม่ได้ทำอะไรผิด จากกรณีมีคลิปว่อนเหตุการณ์ชายกับเด็กหญิงสวมแมสพูดคุยกับตำรวจจราจรยศร้อยตำรวจโทภายในตู้ควบคุมสัญญาณไฟจราจรแยกพงเพชรต่อบางเขนอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี โดยมีการบันทึกคลิปจากด้านนอกหลังพูดคุยกันนานกว่าสองนาทีผู้หญิงสวมหมวกสีแดงได้นำเงินแบงค์ร้อยมาวางไว้บนโต๊ะก่อนตำรวจนายดังกล่าวจะส่งใบอนุญาตขับขี่คืนให้ไปโดยไม่มีใบเสร็จ ล่าสุดเรื่องนี้วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานีตำรวจภูธรรัตนาธิเบศร์จังหวัดนนทบุรีพลตำรวจตรีปรารถนาแผ่นผาพบกพสำเภาจอจานนนทบุรีพันตำรวจเอกพิสุทธิ์จันทรสุวรรณ ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรรัตนาธิเบศร์ เรียกร้อยตำรวจโทรองสวจรซึ่งเป็นตำรวจจราจรที่มีภาพปรากฏอยู่ในคลิปเข้าชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พลตำรวจตรีปรารถนาเปิดเผยว่าจากคลิปวิดีโอและที่ได้รับรายงานเรื่องนี้ผู้บังคับบัญชาทั้งระดับสำนักงานตำรวจแห่งชาติและภาคให้ความสนใจ ว่าเหตุการณ์จริงๆเกิดขึ้นเพราะอะไรจึงสั่งการให้ตนมาประชุมเพื่อทราบข้อเท็จจริงว่าเหตุการณ์เกิดจากอะไรซึ่งได้เรียกตำรวจในคลิปมาสอบถาม เจ้าตัวปฏิเสธว่าไม่ได้เรียกรับอะไรและจะรายงานเป็นเอกสารมาให้ได้รับทราบว่าเกิดจากอะไร ขณะนี้พอจังหวัดนนทบุรีได้มีการสอบสวนเป็นส่วนแรกโดยมีคำสั่งตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยสถานีตำรวจภูธรรัตนาธิเบศร์เป็นผู้ตรวจสอบ และได้มีคำสั่งให้ตำรวจตามคลิปไปช่วยราชการประจำที่สปกพจวนนทบุรีเพื่อให้ขาดในตำแหน่งเดิมและให้สถานีตำรวจภูธรรัตนาธิเบศร์ นั้นทำการสอบสวนโดยอิสระเพื่อทราบข้อเท็จจริงวันสองวันนี้น่าจะรู้เรื่องแล้วแล้วขณะนี้ได้พยายามตามผู้ที่ปรากฏในคลิปทั้งหมดมาสอบถาม ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะดูตามคลิปไม่ได้ยินเสียงว่าเขาพูดอะไรกันบ้างจะทราบข้อเท็จจริงก็คือต้องมากันทั้งสองฝ่าย จริงๆแล้วเป็นการจับกุมตามปกติ ตอนนี้ไม่ต้องเป็นห่วงทั้งสื่อมวลชนและประชาชน ถ้ากรณีสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วตำรวจทำความผิดจริง ก็คงต้องดำเนินทั้งคดีอาญาและวินัยคงไม่ปล่อยผ่านตำรวจเราเองถ้าทำผิดจริงเราคงไม่เอาไว้จะดำเนินทั้งคดีพระวินัยโดยเด็ดขาด ตามคลิปผู้ถ่ายเราก็ยังไม่ทราบว่าเป็นใครแม้กระทั่งผู้ที่อยู่ในคลิปขณะนี้กำลังจัดทีมสืบสวนตามหาเพื่อจะดูว่าเขาเป็นใครและเอามาสอบสวนปากคำว่าเหตุการณ์จริงๆเกิดขึ้นเพราะอะไรยังไงเราต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายว่าเกิดอะไรขึ้นในเหตุการณ์นั้นผู้การ ระบุ